สวัสดีค่ะทุกคน แตงโมสีม่วงเองค่ะ วันนี้คือตื่นเต้นมากเพราะอะไรเนาะหรอ ทุกคนน่าจะทราบเนาะจากต้นคลิปแล้วก็ชื่อคลิป ก็คือวันนี้แตงจะมาแปลงร่างเป็น Kang Saebyoek หมายเลข ศูนย์หกเจ็ด จาก Squid Game ค่ะ คือมันดังมากเลยช่วงนี้ Squid Game แล้วชุดแตงอ่ะเพิ่งมาส่งพอดีเว้ย
อ่ะเผื่อมีคนสงสัยว่าซื้อเสื้อที่ไหนนะคะ แตงซื้อมาจากใน Shopee ค่ะ ทิ้งลิงก์ไว้ใน description แล้วนะคะ ไปหาตามกันได้ค่ะ
เป็นชุดแบบ รายละเอียดเหมือนในซีรีส์เลย ก็เลยจะมาแปลงร่างเป็น Saebyeok กันค่ะ เป็นตัวละครแรกเลยที่อ้างอิงมาจากคนจริงๆที่แตงจะ cos เนาะ เพราะว่าปกติแตงจะ cos ตัวละครที่มาจากเกมไม่ก็อนิเมะคือเป็นสองมิติอะแต่อันนี้ก็คือเป็นคนจริงๆเลย แตงก็เลยแบบ จะไหวไหมนะ อย่างไรก็ตามนะคะ ให้คุกกี้ทำนายกันค่ะ
แตงโมสีม่วง
มาอย่างแรกเลยนะคะ แตงจะใช้คอนซีลเลอร์ของ Fit Me นะคะ มากลบใต้ตาก่อน ถามว่า เอ๊ะ กลบทำไม เพราะว่า Saebyeok เนี่ยก็มีใต้ตาอยู่แล้วนะคะ มีใต้ตาคล้ำ แตงจะกลบเพราะว่า undertone ใต้ตาสีมันไม่ค่อยเหมือนกันเนาะ ของแตงมันจะเทาอะใต้ตาแตง แต่ว่าของ Saebyeok มันจะออกแนวออกแดงนิดนึงอะไรแบบนี้นึกออกไหม แตงก็เลยจะแบบ reset สีใหม่ซะหน่อย ก็จะใช้คอนซีลเลอร์กลบนะคะ จริงๆแล้วอะ Saebyeok คือแทบไม่แต่งหน้าเลยนะคะ หมายเลขหกสิบเจ็ดเนาะ ก็คือทั้งเรื่องเนี้ย ก็คือไม่มีใครแบบดูแต่งหน้าเลย เพราะว่าพวกเขาต้องไปวิดตายเนาะ ไม่ได้ไปเดินแฟชั่นโชว์ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะแบบโทรมๆนิดนึง เพราะว่าหนีตายมาอะไรแบบเนี้ย แต่ก็ไม่รู้จะแต่งหน้าไปทางไหนเหมือนกัน อันนี้ก็คือมางมมันลองผิดลองถูกไปพร้อมกันทุกคนเลย คือแบบปกติถ้าแตงแต่งหน้าคอสเพลย์ใช่ป่ะ แตงก็จะแต่งเป็นแบบแนวแบบ เออสดใสน่ารักแบบแต่งจัดๆไปเลย ให้มันเหมือนตัวละครเป๊ะๆอะไรเงี้ย แต่คืออันนี้คือตัวละครเขาแบบ คือแบบเหมือนไม่ไม่แต่งหน้า แต่แตงก็ต้องแต่งหน้าให้มันเหมือนเขานึกออกปะ แตงก็เลยแบบ เอาไงดีวะ <laughs> พอใต้ตาสว่างขึ้นแล้ว สว่างขึ้นไหมเนี่ย ก็ใช้แป้งกลบนะคะ อันนี้คือเหมือนสีมันจะไม่เท่ากันนิดนึง มันอยู่ที่แสง ring light แตงตั้งไว้ฝั่ง ฝั่งแบบฝั่งเนี้ย มันก็เลยมีแสงเงาแบบไม่เท่ากันเท่าไหร่ แต่ว่าใช้แป้งผสมรองพื้นกลบต่อนะคะ กลบเบ้าตาด้วย พอได้ประมาณนี้นะคะ แตงก็จะใช้ลิปสีแดง อันนี้เป็นลิปของ Oh My Tint Stick นะคะ เบอร์ ศูนย์หนึ่ง ปาดลงไปใต้ตา สีใต้ตาแตงก็จะเข้มขึ้นมาแล้ว แต่เป็นออกแนวโทนแดงเนาะ ในกล้องมันมองไม่ออกเลยอะแต่ว่า นั่นแหละทุกคนมันไม่ม่วง มันไม่เทา ใครที่แบบใต้ตาเป็นสีโทนแดงอยู่แล้วก็คือข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลย ได้ประมาณนี้ทุกคน เสกใต้ตามาแล้ว เสร็จแล้วก็มากันที่อายแชโดว์นะคะ แต่จะคัดเบ้านิดนึงให้มันพอมี something มันจะได้ดูไม่โลนเกินไปนะคะ ก็จะใช้สีโทน โทนนี้แล้วกันเนาะ เป็นน้ำตาลอ่อนๆ ปาดบางๆพอ เสร็จแล้วก็จะมากรีดตาเพิ่มนิดนึงแค่หางตานะคะ วันนี้ใช้อายไลเนอร์ของ Lifeford เหมือนเดิมเลย แค่หางตาพอ นี่นะคะ ก็เพิ่มหางตานิดนึงคือแบบแทบมองไม่เห็นเลย อืม เสร็จแล้วนะคะ ก็ไล่ดั้งกันค่ะ ใช้ palette เดิมนะคะ สีน้ำตาลอันนี้ ค่อยๆปาดตรงข้างๆ ตั้งแต่หัวคิ้วลงมานะคะ แล้วก็ blend ประมาณนี้ แล้วก็คิ้วนะคะ ลงนิดเดียวพอนะคะ ให้มันเป็นทรงก็พอ แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำกระกันนะคะ ใช้เป็น จริงๆ อันนี้มันเป็นที่เขียนคิ้วเนาะ แต่มันเป็นสีน้ำตาลนะคะ เราก็จะมาจุดๆหน้ากัน จุดเสร็จแล้วก็เบนๆมันหน่อยนะคะ พอเราได้กระแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใช้ blush on สีออกน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ลงทับไปนะคะ จริงๆแต่ก็ไม่มี นั่นก็ใช้อายแชโดว์นี่แหละค่ะ เออ อ่อนๆพอ แล้วก็ปัดๆทับไป อันนี้แตงเพิ่มไฮไลท์ตรงจมูกนิดนึงนะคะ จะได้มีดั้งขึ้นมานิดนึง เวลาถ่ายรูปมันจะได้พอมีมิติอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือลง blush on เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าที่ดูเหมือนแบบเพิ่งอุยตายมา เพิ่งจะแบบหลบกระสุนยิงมา ต่อไปก็จะทาปากค่ะ ก็ ทาลิปมันก่อน เสร็จแล้วแตงก็จะใช้คอนซีลเลอร์กลบปากก่อนนะคะ ปาก Saebyeok จะออกสีชมพูนูดๆเนาะ พอได้ปากคนป่วยแบบนี้ก็จะใช้ลิปสีชมพู จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ จริงๆมันเป็น lip tint สีชมพูสดมาก เพราะฉะนั้นแตงจะใช้นิดเดียวพอ แล้วก็เกลี่ยๆเอานะคะ คือมันสดมากอะซื้อจากเซเว่นเนาะ อันนี้เป็นของ Cathy Doll Cathy Doll อ่านว่าอะไรไม่รู้ เบอร์ศูนย์ห้านะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ทุกคน จะออกปากชมพูนูดๆหน่อยๆนะคะ แล้วเราก็จะมา contour หน้ากันนะคะ contour กรอบหน้าเนาะ ใช้เป็นสีน้ำตาล ตัวนี้ ลงกรอบหน้า เพราะว่าแบบ Saebyeok หน้าเรียวมากเลย แบบว่าเป็นโครงหน้าที่แบบไม่มีแก้มแบบแตง แตงก็คือแก้มเยอะมาก แล้วเราก็จะมาดึงหน้ากันค่ะ ขั้นตอนนี้สำคัญมาก เพราะว่าเราจะเปลี่ยนโครงหน้าตัวเองกัน ใช้เป็นเทปดึงหน้าสีเนื้อแบบนี้นะคะ ดึงมาประมาณไม่ยาวมากก่อนอันแรก ดึงตรงกรามนะคะ ตรงนี้ แน่นๆ แล้วก็อ้อมขึ้นไปข้างบนแบบนี้ ฟึบ เอาจริงๆ Saebyeok เป็นตัวละครที่แต่งชอบมากเลย คือแบบ คนอะไรทั้งสวยทั้งหล่อ เสร็จแล้วก็จะดึงแก้มขึ้นไปนะคะ แนบตรงนี้เลย ฟึบ แน่นๆ แล้วก็ดึงขึ้น อันนี้เดี๋ยวแตงขอดึงกรามอีกรอบนึงเพื่อความแน่นหนาและ make sure ว่ามันจะไม่หลุดนะคะ ได้ประมาณนี้ทุกคน เสร็จแล้วก็ใส่วิกกันค่ะ เบิกตัววิกของเรานะคะ อยากจะบอกว่าวิกอันเนี้ยสวยมากเนียนมาก อันนี้ไปสั่งเซตมานะคะ แบบว่าจริงๆมันเป็นวิกผมยาวเนาะ ก็วิธีวิธีใส่วิกนะคะ ก็คือหาจอนของวิกนะคะ จอนของวิกจะอยู่ข้างๆเนาะ แล้วก็ดึงมาให้ตรงกับจอนของเรานะคะ แล้วด้านหลังเนี่ยก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ให้มันคุมเน็ตทั้งหมดนะคะ แล้วเราก็จัดหน้าม้า หน้าม้าคือยาวมากเนาะ แต่จริงๆคือมันจะต้องมีการแบบดัดเนาะ มันก็จะต้องมีการแบบว่า งอๆเข้ามาแบบนี้หน่อย จริงๆแต่บางคนที่หน้าผากสั้นนะคะ มันก็เลยจะใช้ชีวิตกับหน้าม้าซีทรูยากหน่อย เพราะว่ามันจะเห็นเน็ตเนาะ แล้วก็ใช้กิฟต์ดำแบบนี้มาเหน็บให้มันเหมือนทัดหูอยู่นะคะ เพราะว่าเอาจริงๆก็คือมันถ้าทัดหูปกติมันจะไม่อยู่เนาะ คือ Saebyeok เขาทัดหูด้วย เอาผมทัดหูอย่างเงี้ย แต่ว่าผมมันสั้นแล้วมันก็เซ็ตมา เพราะงั้นก็ใช้กิฟต์ค่ะ กิฟต์ดำหนีบเข้าไปปุ๊บ ให้มันเป็นแบบนี้ ก็เอาออกออกออกมาหน่อย ประมาณนี้ อีกข้างหนึ่งเหมือนกัน ผมนี่คือเซตมาวิกคือเซตมาโอเคมากเลยนะ แตงชอบมากๆ มันเป็นแบบ ทรงลอนฟูๆ เนี่ย ได้ประมาณนี้ทุกคน ต้องแบบต้องทำต้องต้องเก๊กท่านิดนึงถึงจะคล้ายอ่ะ ขอขอ ดึงปีก แบบนี้ ต้องทำหน้าเหมือนเบื่อโลก ทำหน้าแบบ เหนื่อยๆ <laughs> แบบนี้เป็นต้นนะคะ ถึงจะคล้าย เพราะว่าแต่เป็นคนที่แบบพูดไปก็ยิ้มไป แก้มออกหมด เหมือนเป็น Saebyeok เวอร์ชันเด็ก อ่ะ แต่ก็ได้ไหมล่ะ เออ มี prop ด้วยการ์ด ได้รับเชิญมา ไปเล่นเกมกันค่ะทุกคน ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ คลิปนี้อาจจะฟังแบบคำพูดอาจจะเหนื่อยๆหน่อยนะคะ แต่ก็มาแต่งตัวละครแนวนี้ครั้งแรกเนาะแบบแต่งให้ดูโทรมกว่าเดิมอะไรแบบเนี้ยก็เลย ไม่รู้ว่าจะแต่งอะไรยังไงดี เอาเป็นว่าก็ได้ประมาณนี้นะคะ ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
Rain is falling like rhinestones from the sky.
Eat your vegetables!